แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ อีสานบ้านเรายังมีอีกหนึ่งงานนะคะ แข่งวิ่งที่สำคัญมากๆไปกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ ร่วมกับราชวิทยาลัยเวชศาสตร์ฟื้นฟู เสริมสร้างองค์ความรู้ค่ะในการปลอดภัยในงานวิ่งกับงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบหก ค่ะ และก็พร้อมช่วยเหลือนะคะ นักวิ่งที่บาดเจ็บ หรือมีความผิดปกติใน หนึ่ง นาทีค่ะ นายศรีธรรมราชแก้วค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดการอบรมโครงการเสริมสร้างองค์ความรู้ ความปลอดภัยในงานวิ่งค่ะ กับงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบหก ที่ห้องประชุม เก้าศูนย์หนึ่ง ชั้น เก้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยโรงพยาบาลบุรีรัมย์ร่วมกับราชวิทยาลัยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทยจัดขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้นะคะในด้านความปลอดภัยและก็การแพทย์ในการจัดกีฬามวลชนนะคะ ให้ได้เข้ารับการอบรมค่ะ ซึ่งนำความรู้ความสามารถนะคะไปบูรณาการสร้างความปลอดภัย ลดการบาดเจ็บของนักวิ่งนะคะและก็ยังสามารถจัดการอาการบาดเจ็บของนักวิ่งนะคะได้ในทุกมิติค่ะ
ครับ
ตลอดทั้งยังสามารถนะคะรับมือกับความเสี่ยงในภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์หรืออาการบาดเจ็บต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน รวมไปถึงการเตรียมตัวนะคะในการฝึกซ้อมที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ
โอกาสนี้ครับนายศรีธรรมราชแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับร่วมกับราชวิทยาลัยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทยทำหน้าที่หลักในการให้องค์ความรู้ต่อบุคลากรการแพทย์และผู้ที่สนใจครับทำให้เกิดการขยายเครือข่ายของผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการความปลอดภัยและการแพทย์ทั้งในจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยครับอีกทั้งยังสร้างความมั่นใจแก่นักวิ่งว่ามีความปลอดภัยสูงสุดด้วยหากมีเหตุฉุกเฉินทีมแพทย์นี่สามารถเข้าถึงตัวผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง
โอ้
รวดเร็วมาก
เร็วมากค่ะ
ซึ่งในปีนี้ครับมีผู้ลงทะเบียนวิ่งทุกระยะครับประมาณ สามหมื่นสี่พัน คนโอ้โหเยอะมากคาดว่าจะมีผู้ติดตามนักวิ่ง
อือหือ
รวมแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดหมื่น คนโอ้โหเยอะมากครับ
โอ้อย่างในภาพตอนนี้เลยนะคะ เยอะมากๆค่ะ
โอ้โหหนาแน่นมากเพราะอะไรครับน้องพิงเพราะว่าที่พักตอนนี้เต็มหมดแล้ว
โอ
และยัง้มีจุดกางเต็นท์อีกด้วยครับบริเวณใกล้เคียงกันที่จัดงานที่กำหนดไว้ให้ด้วยครับโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
นักวิ่งหนึ่งคนอาจจะมีผู้ติดตามมาสองคนหรือสามคนมาครอบครัว
อันนี้แฟนซีใช่ไหมคะ
เป็นแฟนซีมีหลายระดับครับวิ่งแบบแฟนซีวิ่งแบบครอบครัว
อ่า นี่แหละค่ะ หนึ่งงานสร้างรายได้เข้าจังหวัดเนี่ยเยอะมากๆอย่างแน่นอนนะคะโอ้โห
โอ้โห
ว้าว นี่คือที่บุรีรัมย์สเตเดียม
อ๋อ
นะคะโอ้โห
ทางทีมงานย้ำมาว่าเรามีทีมแพทย์ที่ชำนาญการถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็ภายในไม่เกินหนึ่งนาที
อ่า นี่นี่เลยค่ะ นะคะ ถึงตัว
ถึงตัวผู้ป่วยครับ
ต้องบอกว่ามาอย่างครบถ้วนนะคะ อู้นี่เปิดสวยงาม
โอ้โห
คือพอมันเป็นวิ่งตั้งแต่ในช่วงแบบยังฟ้ามืดนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบ
ตีสี่ตีห้าใช่ไหม
บรรยากาศดี
นะขอให้ไม่มี
นะคะ
พี เอ็ม นะครับจะดีมากครับ